พี่เอาคอหน่อย
ไหมครับ
เป็นอะไรอ่ะ
โชตี้
ขอบคุณค่ะพี่โอ
คุณมอร์นิ่งค่ะพี่ฟิน พี่เบลยังไม่ไลฟ์ใช่ไหมคะ
เนี่ยกำลังจะขึ้น
หนูกำลังจะยืม <laughs> ไม่เป็นไรขึ้นเลยขึ้นเลย
พอดีว่ามาลงรูปก่อนไหม
เอาเลย หนูก็จะมีอันนี้อันจิ๋ว
ได้ไหมเออ
ได้ หนูมีอันนี้ด้วยแต่หนูไม่คิดว่ามันจะได้ตั้งตรงไหนบนรถแต่พอเห็นพี่ใช้แล้วแบบ
ใช่ไหม ก็ซื้อตามไออาร์มแล้วแหละ
โอเค ใช้ได้ว่ะงั้นเอามาใช้แบบนั้นบ้าง
จ๋า
ไลฟ์เมื่อวาน โหลดได้อย่าง
อะไรนะครับ
โหลดได้อย่างเมื่อวานสาย
โอ้ พี่ทีมมัน
Morning
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคลิปมันนานมากอ่ะ
ไม่หนูอัพลงไลน์
คือมันนานมากจนมันไม่เข้าเครื่องอะมันแบบ
ไม่ถ่ายไหม
มันชั่วโมงหนึ่ง ได้ว่ะ
ไม่
อัพลงได้เหรอ
ใช่ค่ะอัพลงไลน์
จะเป็นกิ๊กอะไรเพลงมันหลอน อะไรจะเป็นกิ๊ก
ปวดฉี่อ่ะเขาบอกเลย เขาบอกตรง
เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึงนะ
มีน้ำอีกไหม ขอได้ป่ะคนเนี้ย ได้อีกไหม
เป็นกิ๊ก
หวังว่ามือถือจะไม่ตกนะคะ หนูจะเติมลิปค่ะทุกคนค่ะ
แต่ใจแน่ อย่ายิ้มเลิกทำอย่างนี้ เอามาเอามา
หนูหาจนได้นะ
หน้าพี่บอมผมพี่แบงค์นะคะวันนี้ ติดแกรมหน่อย ลุคจะแบบติดแกรมมีโก
แค่สาย
สายเหรอ อ๋อ
ไปแต่เธอมี
มีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กแต่หากว่าเธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิก ฉันจะไปหาเธอ
หน้าตามันดู alert มาก หน้าตามันดู alert มาก มันอยากเป็นกิ๊ก
ครับ ไม่ได้นั่งกับคณะไหมคณะนั่งคนเดียว
แล้วดูอย่าเป็นกิ๊กเวอร์
ทิ้งเธอฉันจะไป
แต่พอแบบทำงานเยอะๆ
พอที่ได้
วันนี้นั่งกับพี่เบลครับ
สวัสดีค่ะผมชื่อสุกเบลครับ
โคโซเบล
ที่ไม่เป็นไป
คุณสุกเบล
คุณโสกเบลครับคนนี้ชื่อโสกเบล
ยา
เดี๋ยวหนูจะเล่นคอนเทนต์กับพี่โสกเบลแต่ยังไม่ได้เล่นสักที
เออใช่ใช่
ไม่มีเวลาก่อน
ยังทีเนาะ
แขนยาวไง
ยังทียังที
ไม่ถูกมันสีน้ำตาลเลยเนาะ
โอ้ยกาแฟกระเอยกระจายอ่ะ
อะไรนะ แล้วกระเป๋าหนูอยู่ไหนอ่ะ เต้ ไอเต้เอากล่องมงกล่องอะไรไว้ไหนอ่ะ
แต่งหน้าเองเหรอ เลิศ
ได้เบาขนาดนี้
โทรหาไอเต้ไอเต้เอา
อันไงมากับชุด
น่าจะอยู่ตรงหน้าบ้านคุณเลย
พี่เต้ยเห็นกล่องมงหนูไหมคะ กับกระเป๋าปะเก๋า
กระป๋อง
ใช่ค่ะ เห็นโบแดงแสดงในใจค่ะ
เห็นยามไหน
ใจหาย
ยามนั้น
กระเป๋า Miss Grand Universe ค่ะ
มิสแกรนด์ยูนิเวิร์ส
อันนี้ของเธอแน่ทั้งนั้น
ใช่พี่เนีย ขอบคุณนะคะ ฉันจะไปหาเธอ
พี่ทีมเหรอ
ไม่ได้เราอยู่พูดเราจะหลับ
จริง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
อย่าพูดล็อกบล็อกเลย
ฉันจะ
ในกอง
เอาอย่าง
ฉันจะไป
โดนซีนอะบอกเลย
อามลูก
ซีบาซนเขาบอกดิซีบาซน
สีบ่สน
เอาอามไปแอบดีกว่า
ฮะ
เอาเดี๋ยวเอาลูกไปเก็บแป๊บนึงนะคะ
ทำไมพี่ทีเห็นไหมคนอื่นร้องได้แต่ว่าพอเป็นอาร์มร้องปึ๊บ
เป็นไงล่ะขอเพิ่มนะคะช่าง
ว่าง
เก็บเสียงไว้ร้องเพลงใน
มันรีบไงเมื่อกี้ช่างรีบ
ช่วยด้วยเออจริง ช่วยด้วย
เมื่อวานหนูเดินมาใช่ไหมพี่ทีมบอกว่าไปเลยออกหน้าเลยเธอเป็นแม่ทัพเธอเป็นมาเดินออกหน้าปุ๊บโทรหาเธออยู่ไหนเธออยู่ไหนเธอหายไปไหน หนูอยู่ข้างหน้าตามที่ทีมบอกไป
ดังปะเนี่ย
ผมรักมากที่แบบ
ไม่งั้น
เธอไปไหนเธอลูกเหรอ
จบ
สวัสดีค่ะ
ดูนะเดี๋ยวนี้
ไปใส่
โอ้โห หนูกินกาแฟอยู่
ไปใส่จะเขียนภาษาอังกฤษ
ก็กินไปด้วย
มันมี
กินด้วยกันได้
ไปใส่
international เนี่ย
กินด้วยกันได้กิน
ไม่อยู่
ไปแล้วกิน
เสียงใครเหมือนเสียงพี่ชาลอตเลยใช่ค่ะพี่ชาลอตอยู่ข้าง
พี่ชาลอตเองค่ะ
กาแฟข้าวผม
ลูกดื้อมากจริง ดื้อซนมากเลยค่ะ ไม่แจ้งเตือนหรอจริงหรอ
แรงไหน
โอ้ยจังขอบคุณค่ะ สวัสดี2,100คนนะคะ Hello from Philippines Hi เหนื่อยไหมเต้านอนอิ่มไหม
I see you hello
ทรงผมแม่ทำไม
นี่ไม่มีใครใส่มงนะคะ มงกุฎอยู่ในกระเป๋าค่ะ
มันเหมือนทองเลย
ท้องหัวไก่ ไอ้อามันท้องกูไปท้องหัวไก่คน
ไปไหนไปขอบคุณสปอนเอ้ย
เอาอีกแล้ว
ขอบคุณสื่อครับ
ขอดูพี่ชา
ช่วย
ลูกอยากเป็นกิ๊ก
ข้างหลังทำไม
ช่วย ไอ้อามันวน
อยากเห็นพี่ก็จะไปทำทรงเสือเปียก อยากทำเหมือนกัน
ตอนแม่
จะได้แสดงดอยแม่จะลองเครื่อง
เข้าลิฟต์ยังไม่ให้แม่เข้าไม่เข้าอ่ะ
ติดใจ
เอาลงมากไม่ได้เพราะว่า ชุด
ที่มาช่องเจ็ดด้วยค่ะ
จีค่อนข้างที่จะ
แม่เขา
ชูชีค่อนข้างที่จะโชว์
มีช่องเจ็ดกันเหรอ
มองเห็นเลย
ใช่
ชูชีค่อนข้างที่จะทรงพลังหน่อย
อยากเห็นแล้ว TikTok หัวใจวาย
ไหนพี่เนี่ย
แม่ใหม่ของพี่ แม่ใหม่อะไรพ่อยังไม่เปลี่ยนเลยพ่อเขาไม่ได้บอกว่าเปลี่ยน
เห็นตารางงานแล้ว เหนื่อยไหม ระบบไม่แจ้งเตือน
อยากกินดีไหม
อาจจะสั่นๆหน่อยนะทุกคน
ไม่ได้พูดไม่ได้ร้องอะไรเลยพี่ลิงเขาไม่ให้
น้องเบลจ้าจ้า อยากเห็นพิชาหล่อเล่นไม่ได้อยู่พิชานะทุกคน อยู่กับนิวยอร์ก
เชื่อ เชื่อจริงอะเนาะแบบเชื่อจริง
ไม่เชื่อ
แม่
ไม่
แม่หน้าหูหมู
สวยทุกวัน
หน้าหู
ขอดูพี่เชลหน่อย
เราจะรักเบลตลอดไป
พี่เชลไลฟ์อยู่
แต่ใจแล้วเร็วมาก
ไปดูไลฟ์พี่เชลเร็ว
เอาว่าห้างไปใหญ่มาก
มากขอบคุณนะ
ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วก็
ทะเลาะกันอยู่ค่ะถ้าเขาถามทำไมทะเลาะ
ออกงาน
โอ้โหมันสั่นแบบ
กันอยู่
เดี๋ยวเราไป
แผ่นดินไหวอะ
ไทย PBS ก่อนค่ะ
ใช่ครับไทย PBS ที่ได้ครับ
แถวดอนเมียง
รายการสดนะไทย PBS บอกในด้อมด้วยไทย PBS รายการสด
แถวดอนเมียงเลยนะ
10:30
นอนดีกว่า
10:30นะคะ
อีก1 ชั่วโมง นอนใช่ไหมเนี่ย ไทย PBS
สวัสดีค่ะ
ไอรินอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ย
อยู่ที่ไหนของภูเก็ต
แถวลาดพร้าว
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
พี่คะพี่คะน้ำหยดใส่หัวแม่หนูพี่คะน้ำหยดใส่หัวแม่หนู
คอนเกรสย้อนหลังนะแม่ ขอบคุณค่ะ
วายวายวาย
ปวดที่
พี่เชลมีทิชชู่ไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
ขอหนึ่ง
น้ำเอหยดใส่หัวแม่หนู
นั่งข้างใคร เดาเสียงดูสิคิดว่านั่งข้างใคร
เราสามารถตั้งได้ ได้
9 โมงเองนะนี่ทุกคนตื่นเช้าจังเลยเนี่ย
ถ่ายมาถ่ายมา
ทุกคนตื่นเช้ามาก
ได้เลยครับได้เลยครับ
ส่วนเปลี่ยนกลับมา
เจอมา
7 วัน 7 วัน
เคยเปลี่ยนมาแต่เปลี่ยน
จบ
เสียนิ้วกับเสียมังกรโอ้ยขอบคุณครับขนมไข่ที่พี่เบลชอบกิน
ใช่ ที่มิเชลซื้อมาฝากแ
ว้าย
เมื่อคืน
แม่ซื้อมาฝากพ่ออย่างนี้ใช่ไหม
ไม่คืออย่างนี้ มันมาอยู่ห้องพ่อ3 กล่อง จะกินยังไงหมด
พี่เชลขอทิชชู่หนึ่งได้ไหม
3 กล่อง
จริงเหรอ ไม่อยากกินเยอะๆ
อามลืมเอาไปให้ใครหรือเปล่าลูก
อยากให้กินเยอะ
ฮะ
จริงๆแล้วลูกเอามาฝากพี่กัญญา
อามซื้อมาเกินเหรอ
พี่กัญญาไม่มี
พี่กัญญา
เดี๋ยวไม่
เปิดแล้วนะ
ไม่มี
อยู่ กินเลยพี่โยกหนูกินคนเดียวสองกล่องตาเหลือกเลย
จริงปะเนี่ย
เบลก็เรียก
โอ้ยพอแล้ว
เอา
ชอบ
อยากกินอ่ะไม่เอา
ชอบกิน
เมื่อวานกินเนี่ยอร่อยเนอะ
เอออร่อย
แกะยัง
อย่าง
พี่เนี่ยบอกว่าหนูเป็นเชียวดอน
ชิลดอนเหรอ
ไอตัวสีม่วงๆอ่ะ
ก็เหมือน
หลับละหลับละ
ฝากชมภรรยาหน่อยวันนี้ภรรยาสวยมากสวยจริง
เดี๋ยวเราจะไปเมื่อวานเดินเดินกันอยู่สนุกสนุก
ไม่หลับ
enjoy กันอยู่ก็หลับ
เสียงแห้งมากใช่ค่ะ
เดินเดินมาทองสุดๆอยู่ดีไม่อยากหลับหลับเลย
ใครหลับ
ไอ้อาร์ม
ที่ไหน
นั่นเนี่ยมาทองเดินเดินอยู่สนุก
ง่วง
ก็บอสสั่ง
อยู่ดีง่วง
อยากหลับอยากหลับเลย
มา ก็ทำงานอยู่อ่ะคิวงานหนึ่งวันที่1 2 3 อ่ะ
โอ้ตายแล้ว เหนื่อยเหมือนกัน
นอนอ่ะ
นอนมันก็นอน
ส่งกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ ภาพชัดไหม
เองไม่ได้เลย เองไม่ได้
ติดคอนเทนต์
ไม่มี
ชัดไหม
จริงๆลูกเราไม่เข้าเรามีนะลูกอ่ะ ไปแล้วนะอ่ะ ขอสองชิ้นก็พอ ขอบคุณค่ะพี่เบลกินสองชิ้นพอแล้ว
อุ้ยอิ่มอิ่มแล้วหรอ
เออมันชิ้นใหญ่
เจ๊ พี่ดูเนี่ย
เฮ้ยเมื่อไหร่
อุ้ยสวัสดีค่ะ
เมื่อคืนเหรอ
อะไรอ่ะ
เมื่อคืนเหรอ
ฮะ
เมื่อคืนเหรอ
พี่ดีถ่ายส่งมาให้ พี่ดีส่งมาให้เป็นวิดีโอ
เก็บไว้ความทรงจำนะ
ไม่แจ้งเตือนใช่ไหมวันนี้
อย่าเพิ่งลงนะ
เสียงเหมือนพี่หยก
นั้นชิลมาก
โอ้ย
เก่งมาก
เนี่ยไอ้ดอกมาดูสิ
กินไหม
อร่อยเหรอ
อร่อย
สวย
เขากินไม่หมดสักอย่าง
feel แบบว่า
หนู
ขอดูตัวเองหน่อยดิว่ามันร้อนไหม
เต้ยบอกพัดลม จะให้เราไปให้
นี่คะ
โบเจ๊ปูเหรอ
ให้เราแหละ
ไปเลยไปเลย อะไรอร่อย อร่อยหมดทุกอย่าง
แต่ชอบน้ำแบบไม่มีไข่มุกหวานชอบ
หนูชอบต้มยำมาก บัวเชฟโฟต้มยำน้ำข้นทุกคน
พี่มิเชลยังไม่เคยไปกินข้าวร้านหนูเลยนะ
ยัง
อืม
ข้าวอะไรนะ
ข้าวร้านหนู
ที่บ้าน
ข้าวร้าน
บ้านเบล
ไปด้วย
กับข้าวกับปลา
พี่เบลทำอาหารอร่อย
อามเลี้ยงพี่นะ
ได้ โอ้โห
หนูลืมเอาเสื้อคลุมมาเหมือนกันหนูหนาวมากเลยตอนเนี้ย แล้ววันนี้ลืมเอาเสื้อคลุมมา
เอ็นดู
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยพี่ปิดแอร์ไปเลย
พี่แล้วพี่ถึงจะเน้น
โว้ย เลยมันเลย
มันเลยเถิด
เผื่อแบบ
พี่ได้ชุดจาก พี่เบล
พี่ส่งมาเบล
ชุดพี่ส่งกับเบลแบบคลุมเผื่อคนอื่นได้ด้วยอ่ะ <laughs> มันยาวอ่ะ
หน้าแบบ
มีแบ่งชุด
ตัวเป็นตัว
ไปไหนกันคะวันนี้ไปไทย PBS ค่ะ
ชอบที่ชื่อโสกเบลมากเลยใครเป็นคนคิด
พี่โสกเบล คือ FC ที่เป็นเด็กๆอ่ะ
เรียกไม่ถูก
เขาเรียกคือเขาพูดไม่ชัด แล้วเขาเลยพี่โสกเบล
พี่โสกเบลน่ารักอ่ะ
พี่โสกเบลหนูเป็น FC พี่โสกเบลนะ
กดชเบลสกเบล
กดจะเบลโสกเบลน่ารักอ่ะ
พี่ก็เลยเป็นแบบคนอื่นก็เลยแต่พอได้ยินก็เลยติดกัน
โสกเบลด้วย
พี่โสกเบลไปไหนพี่โสกเบล
เออหนูชอบ
อุ้ยขนมปังนิ่มมาก อุ้ยตายแล้ว
ใกล้กันมากแอบไปทำอะไรมาหรือเปล่า
อุ้ยดีมาก อาม ดับเลย ไปแล้ว โอ้ย
นี่ก็จะไปแล้วเหมือนกันเนี่ย
หมด energy แล้ว
นั่งกับใครนั่ง
อร่อยมากพี่มิ
เติมก่อน
นั่งกับพี่โสกเบลครับเมื่อวานนั่งกับพี่เชอเอมวันนี้นั่งกับพี่โสกเบล
ไปกินมาแล้วเมื่อวานอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็กินแล้วก็กินแล้วเหมือนกันเหรอ
มันเหมือนกันแหละมันอ้วนแล้วไง
ปรุงออก
ชุดเลิศยาว3 เมตรอิ่มแล้วครับ
ยกอิ่มยัง อร่อยมาก
ชิม หนึ่งนมนวลชิมหนึ่งชิม
เอาไหม เอาไหม
เดี๋ยวไว้เขาไปกินที่ร้าน
หนึ่ง
อร่อยเลยอ่ะ
นิ่มสุดๆ
อร่อยเลย เอออยากกิน
อร่อยอร่อย
พี่โซกาเบลใช่ โซกาเบล เห็นไหมแล้วทุกคนก็ติดเรียงแหละ โซกาเบล
พ่อเบลไงพ่อเบล
พ่อเบล
ใช่
เดี๋ยวนี้ตอนไม่แจ้งเตือน
ว้าย พี่โสกเบล ทุกคนล่วงหัวแตก
จริง หัวแตกยัง หัวแตกยังพี่มา
พี่เชลลงไลน์แล้วครับเดี๋ยวนี้ก็จะลงไลน์แล้วรู้สึกตาลายมากที่สุด นี่ค่ะพี่โสกเบลคือคนนี้นะครับ
พี่โซกาเบลครับ
พี่โสกเบลคือคนมงครับ พี่เบลเลี้ยงดีพี่เบลมีขนมเยอะใช่เพราะพี่เบลกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนแต่คนอ้วนคือ
พี่โซกาเบลเลี้ยงดีขนมเยอะ
คนที่พี่เบลแบ่ง
ขอบคุณหรือยัง
ผมชุดผิดผมจีวร ใส่สบงแล้วทรงพลัง
รายการสดกี่โมง 10:30 ค่ะ
ทุกคนฝากแชร์ด้วยรายการสด 10:30 ใครอยากจะดูนะคะ รอดูได้เลยไทย PBS ยินดีกับพี่โซกาเบลด้วยนะ พี่โซกาเบลสวยจัง ตอนนี้กำลังไปไทย PBS ครับ
ถ้าใครไม่แจ้งเตือนให้เข้ามาเช็คในช่องแชทมันจะขึ้นว่าใครไลฟ์บ้าง
ถ้าเบรกแรงทำไม
เอาหัวมา
จะนอนแล้วทุกคน
ติดตามได้เดี๋ยวติดตามเลย
จะนอนแล้วจะดูนี่นอนไหมล่ะ
เห็นน้องไม่สบายฝากดูแลด้วยนะพี่
เดี๋ยวดูนอนแล้วเดี๋ยวมีดราม่าอีก
น้องไหน
เดี๋ยวมาดราม่าในด้อมอีก
พี่ซีเกมขอบคุณค่ะ วันนี้พี่เบลสวยมากเอาปากแดงนะคะ คิดว่าจะทำอีกไหมจมูกจริงๆเบลคิดว่าเบลจะแก้นะคะ
ลงไลฟ์ดีกว่า
แต่ว่าเบล
มา
เวิร์ดหัวเลยค่ะ
แล้วใส่รองเท้า7 นิ้ว
อุ้ยพี่มูนนิ่งขอบคุณนะคะที่ส่งของขวัญให้หนูเป็นชิ้นแรก ขอบคุณนะคะดีใจจังเลย รายการสดกี่โมง
ช่องไทย PBS ครับ
สวัสดี ค่ะคนสวยสวัสดีค่ะ ไม่มีใครนั่งกับน้องหยกค่ะ น้องอามไปไหนนี่น้องอามหลับแล้ว กดตามแล้วครับ มีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ฟรี นั่งกับใครนั่งกับน้องหยกค่ะ
สวัสดีครับ
สวยดารามาก
พี่โซกาเบลคนสวยคนมง ปากแดงสวยมาก
เป็นพี่ใหญ่
ใช่พี่เบล
เป็น หัวหน้าห้อง
พี่โซกาเบลพี่โซกาเบลทาปากแดงสวยมาก
เรียกว่าเป็นหัวหน้าห้องจริงเหรอ
อืม
หาปากแดงขึ้น
จริง ไปละครับ โอ้ย พอจะไปคนขึ้นงงมาก สวัสดีคนครับไม่ลงก่อนงั้นไม่ลงก่อน
น้องแจมนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ไทย PBS นะช่องไทย PBS
อ๋อน้องแจมไม่สบายหรอ ไปไหนหรอคะ ไปออกรายการค่ะวันนี้ พี่มิเชลเหรออยู่ซ้ายมือ
ช่อง นี่ครับคนที่นั่งด้วยครับ พี่โซกาเบลคนสวยคนมงแห่งประเทศไทย
โอ้ยฟิลเตอร์สวยอ่ะพี่หยก
ตัวแทนประเทศไทยครับ
เดี๋ยวขอเปิด
มันคืออันนี้ อันเดียวกัน
โอเค
มันคือฟิลเตอร์อันเดียวกัน
ตอนแรกเป็นฟิลเตอร์ไง ปัง
ใช่ จริงๆปิดอันเนี้ยมันอันเนี้ยไม่หลอกเท่าไหร่
ขอใส่มา แต่มันสวยอ่ะ
ใช่มันไม่ต่างกับมันไม่ต่างเห็นไหมมันแค่สีมันแค่ต่างกันแต่ว่า
มันจะสว่างขึ้นหน่อย
ใช่แต่มันไม่ได้หลอกตาว่าให้หน้าเราเปลี่ยนใช่
เนาะ แค่สว่าง สวยจังเลยลูกสาวฮันเน่แอบปักหมุดข้อความเองด้วยนะ
ไอรินไอรินยังไม่หลับค่ะไอรินอยู่ในโลกของตัวเอง หลังพี่หยกคือพี่เชอเอมครับ
จะเลิกน่ารักกี่โมง ไม่เลิกหรอก ไม่อยากให้เลิกรัก
ไม่ยอมแคปเองไม่ทันแล้ว
เข้าใจไหม จะไม่มีวันให้เลิกรัก
รถมันสั่นแล้ว
และจะไม่มีวันให้หมดรัก
ทรงผมคือทำทรงที่ง่ายที่สุดเลยนะทุกคนรู้ไหม
จะมีวันไหนที่ไม่สวยไหม ไม่มีเพราะว่าจะต้องสวยทุกวัน
เข้าด้อมหนูด้วย
คนจะต้องรักเบลทุกวัน เก็บตารางแล้วปังมาก ไม่เคยงานเยอะขนาดนี้ไอ้อามันหลับไวมากโอ้พี่มี่หลับแล้ว เบลปิดแอร์เองเดี๋ยวร้อนไหม
ไม่ร้อนครับหนู
มันหนาวอะเนาะ
หนาวใช่
สวยจังเลยน้องเบล รายการอะไรไปไทย PBS ค่ะวันนี้ สวยจังขอบคุณค่ะ
เข้าด้อมหนูด้วยครับ
Keep safe in Thailand จะไปไหนล่ะคะสวยเกินสิพี่ก็ดูแม่
รถมันโยกอ่ะมันตาลายหนูลงไลน์ได้ไหม
แข็งแรง ไม่สวยก็รักแน่
แม่รถมันโยกมันตาลายหนูลงไลน์ก่อน สั่นไม่ไหว
ติดตามแต่หน้าเก่าจนหน้าใหม่โอ้โห
สั่นสุดๆอย่าพูดคำนี้
โอ้โห
หน้าไหนก็สวย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ทำอะไรอยู่คะ
แคม
อุ้ยพาแล้วเนี่ย แอบชิงนอนก่อน พี่มี่ทำอะไรอ่ะ ก็นอนเลย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
สั่นเหมือนแผ่นดินไหวจริง
คนสวยงาม
ลงแล้วลงแล้วบ๊ายบายลงแล้วลงแล้ว
รอดูได้เลย อัปเดตชีวิตลูกค่ะ เอ็นดูนะ ลูกค่ะลูกรัก
สู้ๆตั้งใจทำงานนะจ๊ะ